เจ๊ไปด้วยกันหรือเปล่า เจ๊ไปด้วยกันหรือเปล่า เจ๊ เจ๊ อีเจ๊นี่หยิ่งว่ะ เจ๊ เจ๊ไปด้วยกันหรือเปล่า อ้าว อีเจ๊หยิ่ง อีเจ๊หยิ่งเฉย ยังไง โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่อีกระสืออีเหี้ยอีบ้าไปอีบ้า อย่าแล้วกูจะไปไงกูจะไปไงไม่เอาไม่เอาอะไร ยังไง อีกระสือ อีกระสือ เหี้ยกูจะไปไงอะ เดี๋ยว